จะเป็นอย่างไรหากฉันบอกคุณว่ามีสถานที่บนโลกที่การหายใจเปรียบเสมือนการสูดฝุ่นวันละ สองร้อย กรัม เมืองที่ท้องฟ้าหม่นหมองตลอดกาล ถนนหนทางเต็มไปด้วยขยะ และชีวิตที่เหมือนการต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด สถานที่ที่ถูกลืมเลือนจากโลก ที่ซึ่งไม่มีน้ำดื่ม ไฟฟ้าเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย และคำว่าอนาคตไม่มีความหมายอีกต่อไป ในบางพื้นที่อุณหภูมิลดลงถึงลบ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส กระดูกและพลังใจแข็งราวกับน้ำแข็ง ส่วนในที่อื่น ๆ ดวงอาทิตย์แผดเผาทุกสิ่งบนเส้นทาง เปลี่ยนยางมะตอยให้กลายเป็นถ่าน และร่างกายให้กลายเป็นเตาหลอมที่มีชีวิต วันนี้คุณจะได้เห็นสถานที่ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับการอยู่อาศัยบนโลก สถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย จนดูเหมือนฝันร้าย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่มันคือความจริงของมนุษย์หลายล้านคน ณ ปัจจุบัน ดังนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางที่ยากลำบาก การเดินทางที่จะทำให้คุณได้ไตร่ตรอง และอาจถึงขั้นตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณเรียกว่าการมีชีวิต และก่อนที่จะดำดิ่งสู่ขุมนรกที่แท้จริงนี้ไปด้วยกัน กดไลค์วิดีโอและกดติดตาม เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพบเห็นในวันนี้ คือสิ่งที่คุณจะไม่มีวันลืม หนึ่ง ลาเรโกนาดา ตั้งอยู่บนความสูงกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย เมตร ใจกลางเทือกเขาแอนดีสของเปรู เป็นเมืองที่การหายใจนั้นเจ็บปวด ความยากจนข้นแค้น และการขาดกฎหมายอย่างสิ้นเชิง ได้เปลี่ยนชีวิตให้กลายเป็นความวุ่นวายอย่างถาวร ชื่อของมันคือ ลาเรโกนาดา เมืองที่อยู่สูงที่สุดในโลกนี้ เป็นหนึ่งในเมืองที่ยากแก่การอยู่อาศัยที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ที่นี่อากาศเบาบาง แทบจะไร้ซึ่งความเอื้ออาทร ออกซิเจนต่ำมาก จนผู้มาเยือนต้องเวียนหัว ปวดศีรษะ คลื่นไส้ และอ่อนเพลียตลอดเวลา ร่างกายต้องดิ้นรนทุกครั้งที่หายใจ ในเมืองนี้การวิ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจจินตนาการได้ การทำงานคือการต่อสู้ และการเอาชีวิตรอดคือภารกิจประจำวัน แต่ถึงกระนั้นท่ามกลางสภาพอันโหดร้ายเหล่านี้ ผู้คนหลายพันคนหลั่งไหลมาที่นี่ทำไมนะหรือ เพื่อทองเขื่อนกันคลื่นถูกสร้างขึ้นจากความฝันถึงความมั่งคั่ง แต่ความฝันนั้นกลับกลายเป็นฝันร้ายสีทอง ใต้พื้นผิวน้ำแข็งของภูเขา ชายหลายพันคนขุดเหมืองเถื่อนทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อค้นหาก้อนแร่ที่จะเปลี่ยนชีวิต แต่สำหรับคนส่วนใหญ่พวกเขาไม่พบมัน พวกเขากลับพบกับความทุกข์ยาก เมืองนี้ไม่มีระบบสุขาภิบาล ไม่มีน้ำดื่ม ไม่มีหน่วยงานที่มีอำนาจแท้จริง น้ำที่ชาวเมืองดื่มมาจากธารน้ำแข็งใกล้เคียง ซึ่งปนเปื้อนปรอทและโลหะหนักจากการทำเหมืองอยู่แล้ว มันคือสภาวะแห่งความไร้ระเบียบถาวร ไม่มีตำรวจ ไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีการเก็บขยะ และไม่มีการควบคุมด้านสุขภาพที่ระดับความสูง ห้าพันหนึ่งร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ไม่มีต้นไม้ ไม่มีต้นไม้เขียวขจี ไม่มีที่พักผ่อน มีเพียงน้ำแข็ง โคลน โลหะ และฝุ่นเท่านั้น สอง ปากีสถาน ลองนึกภาพการใช้ชีวิตในที่ที่การหายใจกลายเป็นอันตรายในชีวิตประจำวัน ที่ซึ่งทุกลมหายใจนำพาคุณเข้าใกล้ความเจ็บป่วยมากขึ้นอีกขั้น ยินดีต้อนรับสู่เมืองลาออ ประเทศปากีสถาน เมืองที่มีชีวิตชีวาและอึกทึกครึกโครม เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่ก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลก และนี่ไม่ใช่สำนวนโวหาร แต่เป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันจากดัชนีคุณภาพอากาศทั่วโลก ในปี สองพันยี่สิบสี่ เมืองลาออ กลับติดอันดับมลพิษทางอากาศสูงสุดของโลกอย่างน่าเศร้า โดยมีปริมาณอนุภาคขนาดเล็ก สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยขององค์การอนามัยโลกถึง สามสิบ เท่า ณ ที่แห่งนี้ท้องฟ้าไม่เคยเป็นสีฟ้าอย่างแท้จริง หมอกควันสีเทาหนาทึบ เป็นพิษปกคลุมเมืองเป็นเวลาหลายเดือน เปลี่ยนแสงอาทิตย์ยามเช้าให้กลายเป็นเพียงแสงที่ส่องประกายในหมอก การหายใจเอาทองคำเข้าไป เปรียบเสมือนการสูบบุหรี่วันละสามซอง แม้ว่าคุณจะไม่เคยแตะต้องแม้แต่ซองเดียวก็ตาม ผลที่ตามมานั้นร้ายแรงมาก เด็กๆป่วยเป็นโรคเรื้อรัง ผู้ใหญ่ปอดอ่อนแอลง และโรงพยาบาลต้องรับมือกับผู้ป่วยโรคหอบหืด หลอดลมอักเสบ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจ และมะเร็งปอดจำนวนมาก แต่โศกนาฏกรรมของเมืองลาออไม่ได้หยุดอยู่แค่ในอากาศ มันยังเกิดขึ้นบนถนนที่อัดแน่นไปด้วยขยะ ในคลองที่ส่งกลิ่นความตาย ในท่อระบายน้ำที่เอ่อล้น ซึ่งแพร่กระจายเชื้อโรคที่ปะปนมากับของเสียจากมนุษย์ และเศษซากจากอุตสาหกรรม ชุมชนที่ยากจนได้รับผลกระทบมากที่สุด ครอบครัวต่างๆ อาศัยอยู่ท่ามกลางหนู ยุง และน้ำนิ่ง ราวกับว่าความสกปรกกลายเป็นเรื่องปกติ ในตรอกซอกซอยเหล่านี้ รสชาติและอันตรายอยู่ร่วมกัน อาหารรสเลิศอาจกลายเป็นฝันร้ายได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ดังนั้นพิษจึงอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทั้งในอากาศ ในน้ำ ในอาหาร และในความเงียบงันของระบบที่เพิกเฉยวันแล้ววันเล่า ประชากรค่อยๆหายใจไม่ออก ติดอยู่ในเมืองที่ถูกเผาไหม้จากภายใน สาม ดาราวี ใจกลางมิมเบ มหานครที่ใหญ่ที่สุดของอินเดีย ทอดยาวจากอาราวี ดินแดนที่แปลกแยกจากโลกภายนอก เป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก ประชากรมากกว่า หนึ่ง ล้านคน อาศัยอยู่ในพื้นที่เพียง สองจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร ณ ที่แห่งนี้ ทุกตารางเมตรคือดินแดนแห่งการโต้แย้ง ทุกตรอกซอกซอย เปรียบเสมือนเส้นด้ายแห่งความสมดุล ระหว่างชีวิตและการอยู่รอด บ้านเรือนมีขนาดเล็กซ้อนทับกัน มักสร้างจากวัสดุเหลือใช้ เช่น โต พลาสติก อิฐ และบางครั้งอาจรวมถึงกระดาษแข็ง ตรอกซอกซอยแคบมากจนคนสองคนเดินผ่านกันไม่ได้โดยไม่ชนไหล่กันในตอนกลางวัน ความร้อนอบอ้าว อบอ้าว ถูกกักขังไว้ระหว่างกำแพงสังกะสี ในตอนกลางคืน อากาศยังคงอบอ้าว ไม่มีการหมุนเวียนอากาศ เปลี่ยนทุกห้องให้กลายเป็นห้องอบไอน้ำ น้ำที่ไหลมาเทมา ไหลเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน และท่อระบายน้ำเปิดก็เลื้อยไปมา ระหว่างบ้านที่เด็กๆเล่นเท้าเปล่าท่ามกลางขยะและยุง ขยะเป็นส่วนหนึ่งของทัศนียภาพ กองพะเนินตามมุมต่างๆ บนหลังคาบ้าน ในคลอง ปะปนไปกับฝุ่นและความชื้น กลิ่นควัน พลาสติกไหม้ และกระดูกที่สึกกร่อน อบอวลอยู่ในอากาศ ที่นี่เป็นไปไม่ได้ที่จะหนีจากความสกปรกนี้ไปได้ ทุกวันชาย หญิงและเด็กหลายพันคนทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย บ่อยครั้งได้เงินน้อยกว่า สอง ดอลลาร์ต่อวัน ประชากรล้นเมืองทำให้ทุกสิ่งเปราะบาง ไวรัสเพียงเล็กน้อย ไข้เพียงเล็กน้อย ก็อาจกลายเป็นโรคระบาด โรคภัยไข้เจ็บแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ดาราวีเป็นมากกว่าสลัม มันคือภาพสะท้อนอันโหดร้ายของความเหลื่อมล้ำสมัยใหม่ เป็นสัญลักษณ์แห่งการอยู่รอดของมนุษย์ในรูปแบบที่เปลือยเปล่าที่สุด สถานที่ที่ความหวังยังคงมีอยู่ แต่ถูกขังอยู่หลังกำแพงดีบุกและความยากจน โลกที่ความเฉลียวฉลาดและความทุกข์ยากอยู่ร่วมกัน ความพยายามไม่ได้รับประกันศักดิ์ศรี และที่การดำรงอยู่เพียงอย่างเดียว คือชัยชนะในตัวมันเอง สี่ ยาคุตส หากคุณรักหิมะ ช็อกโกแลตร้อน และการเดินเล่นในฤดูหนาว ยาคุสก์ประเทศรัสเซีย อาจทำลายภาพลวงตาของคุณได้ ในที่แห่งนี้ความหนาวเย็นนั้นไม่โรแมนติกเอาเสียเลย อุณหภูมิมักจะลดลงต่ำกว่าลบห้าสิบองศาเซลเซียส และในวันที่เลวร้ายที่สุด น้ำเดือดที่สาดขึ้นไปในอากาศจะกลายเป็นน้ำแข็งทันทีภูมิภาคนี้ยังมีอุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึงลบเจ็ดสิบเอ็ดองศาเซลเซียส ซึ่งเป็นหนึ่งในอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่เคยบันทึกไว้ในพื้นที่ที่มีผู้อยู่อาศัยบนโลก แต่ยาคุสไม่ใช่หมู่บ้านห่างไกลท่ามกลางความว่างเปล่า แต่เป็นเมืองที่มีประชากรกว่า สามแสนสามหมื่น คน ที่ซึ่งผู้คนอาศัย ทำงาน และเลี้ยงดูลูกๆในฤดูหนาวที่แทบจะไม่มีวันสิ้นสุดฤดูหนาวกินเวลานานถึง แปด เดือน และในช่วงเวลานี้แทบจะไม่มีแสงแดดเลย การเดินทางออกไปข้างนอกทุกครั้งกลายเป็นเรื่องลำบาก ผู้อยู่อาศัยต้องห่มเสื้อผ้า ห้า หรือ หก ชั้น สวมแว่นตานิรภัย และปิดบังใบหน้าด้วยหน้ากากกันความเย็นจัด การอยู่กลางแจ้งเพียงไม่กี่นาทีก็เพียงพอที่จะทำให้ผิวหนังไม่เกรียมได้ รถยนต์ก็เช่นกัน ก็ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด พวกเขาต้องวิ่งตลอดทั้งวัน หรือเชื่อมต่อกับระบบทำความร้อนพิเศษ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์แข็งตัว ในขณะเดียวกัน อาคารต่างๆ ก็ตั้งอยู่บนเสาเข็ม ดินของยาคุส หรือที่เรียกว่าเพอร์เกลิฟรอส แข็งตัวถาวร การก่อสร้างบนดินโดยตรง จะทำให้น้ำแข็งใต้ดินละลาย และกลืนบ้านเรือนลงไปในโคลน ความหนาวเย็นเป็นส่วนหนึ่งของทัศนียภาพบนท้องถนน ยาคุสได้เรียนรู้ที่จะควบคุมสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ใช้ชีวิตในที่ที่แม้แต่เวลาก็ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ห้า กาซา ในสถานที่หลายแห่งทั่วโลก ความยากจน การขาดแคลนทรัพยากร และโครงสร้างพื้นฐานที่ล้มเหลว ทำให้ชีวิตแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในฉนวนกาซา คำเดียวที่สรุปความทุกข์ทรมานได้คือ สงคราม ดินแดนแคบๆแห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างอียิปต์และทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์กว่า สอง ล้านคน ที่แออัดยัดเยียดอยู่ในดินแดนที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อันตรายไม่ได้มาจากความยากจนเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความหวาดกลัว ระเบิด โดรน และปืนอยู่เสมอ กาซามักถูกขนานนามว่าเป็นเรือนจำกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และด้วยเหตุผลที่ดีคือ ผู้อยู่อาศัยไม่มีเสรีภาพในการเคลื่อนย้าย พรมแดนถูกปิดตายอย่างแน่นหนา น่านฟ้าถูกตรวจสอบ และสินค้า อาหาร เชื้อเพลิง และยารักษาโรคทุกชิ้น ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด เมื่อความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้น ฝนก็เทลงมาโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ขีปนาวุธพุ่งทะลุอาคาร โรงเรียนพังทลาย และโรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บ ถนนหนทางกลายเป็นซากปรักหักพัง เด็กๆเติบโตขึ้นท่ามกลางเสียงไซเรน ความกลัวและความทรงจำแห่งการทำลายล้าง เพราะในกาซาไม่มีที่ปลอดภัย แม้แต่บ้านเรือนก็อาจพังทลายได้ทุกเมื่อ โครงสร้างพื้นฐานก็ใกล้จะพังทลายเช่นกัน ไฟฟ้าใช้งานได้เพียง สี่ ชั่วโมงต่อวัน หากดับลง น้ำประปา เมื่อน้ำไหลออกมาจะไม่สามารถดื่มได้ ทำให้ครอบครัวต้องพึ่งพารถบรรทุกน้ำมันที่วิ่งไม่เป็นระเบียบ ไฟฟ้าดับทำให้ชุมชนทั้งละแวกตกอยู่ในความมืด และเครื่องปั่นไฟที่ขาดแคลนเชื้อเพลิง ก็ทดสอบตัวเองในความเงียบสงัดอย่างน่าขนลุก อัตราการว่างงานเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และประชากรมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เพื่อแลกกับอาหาร แต่ความช่วยเหลือนี้ก็มาถึงแบบกระจัดกระจาย ถูกขัดขวางด้วยข้อจำกัดและความขัดแย้ง ในแต่ละสงคราม เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่ครึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะถูกทำลายอีกครั้ง มันเป็นวัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความหวัง ความพินาศ การฟื้นฟู และความกลัวอีกครั้ง ยามค่ำคืน เสียงไซเรนดังกึกก้อง ครอบครัวต่างพากันหลบภายในที่พักพิง ภาวนาว่าขีปนาวุธลูกต่อไปจะตกที่อื่น ในกาซา การมีชีวิตอยู่หมายถึงการรอคอย รอคอยให้การทิ้งระเบิด การปิดล้อมสิ้นสุดลง และรออีกวันหนึ่ง มันหมายถึงการอยู่กับความกลัว ความหิวโหย ความกลัวความตาย ความกลัวการสูญเสียลูก กาซาคือสถานที่แห่งความเจ็บปวด แต่ก็เป็นสถานที่แห่งความกล้าหาญและความยืดหยุ่น ดินแดนที่ทุกลมหายใจคือรูปแบบหนึ่งของการต่อต้าน และที่ซึ่งการมีชีวิตอยู่ แม้จะเผชิญกับทุกสิ่ง คือการต่อต้านความสิ้นหวัง หากวิดีโอนี้ทำให้คุณซาบซึ้งใจ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง การสนับสนุนของคุณช่วยให้เรายังคงทำในสิ่งที่เราทำต่อไป หก มิจิงโก ท่ามกลางผืนน้ำอันสงบนิ่งของทะเลสาบวิกตอเรียขนาดมหึมา ซึ่งพรมแดนอันเลือนรางระหว่างยูกันดาและเคนยา เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงแห่งความตึงเครียด หนึ่งในสถานที่ที่ไม่อาจอยู่อาศัยได้มากที่สุดในโลก คือเกาะมิจิงโก เกาะเล็กๆ ที่มีพื้นที่เพียง สองพัน ตารางเมตร เล็กกว่าสนามฟุตบอลครึ่งหนึ่ง มีคนมากกว่า ห้าร้อย คน พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดณที่แห่งนี้ ทุกตารางนิ้วล้วนมีความหมาย ไม่มีพื้นที่โล่ง ไม่มีร่องรอยของความเขียวขจี และไม่มีความเงียบสงบ ทุกซอกทุกมุมเต็มไปด้วยกระท่อมชั่วคราวที่สร้างจากดีบุก ไม้กระดาน และเศษเหล็กขึ้นสนิมที่กอบกู้มาจากแผ่นดินใหญ่ ตรอกซอกซอยแคบๆ อนุญาตให้คนเดินผ่านได้ครั้งละหนึ่งคน บางครั้งต้องหันหลังกลับเท่านั้น อากาศอบอ้าว อบอวลไปด้วยกลิ่นปลาเน่า ควันน้ำมันไหม้ และปัสสาวะ เสียงเครื่องยนต์ เสียงตะโกน และเสียงคลื่นซัดฝั่งไม่เคยหยุดนิ่ง ชีวิตที่นี่วนเวียนอยู่กับสมบัติเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือเกาะเล็กๆ บนเกาะปลาที่เป็นที่ต้องการในตลาดต่างประเทศ สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งที่ดึงดูดใจไม่แพ้กับที่ทำลาย สำหรับมิจิงโกเป็นเกาะที่น่าปรารถนา เคนยาและยูกันดาต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจมานานหลายปี กองกำลังลาดตระเวนติดอาวุธข้ามน่านน้ำชายแดนทุกวัน และชาวประมงเองก็ต้องเผชิญผลที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นการรีดไถ การจับกุมโดยพลการ ค่าใช้จ่าย และบางครั้งถึงขั้นเสียชีวิต และในขณะที่ทั้งสองประเทศปะทะกัน ชาวบ้านก็ยังคงอยู่รอดในสภาพที่มนุษย์ไม่ควรต้องเผชิญบนเกาะ มิจิงโกไม่มีโรงเรียน ไม่มีโรงพยาบาล และไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย น้ำที่เราดื่ม ปรุงอาหาร หรืออาบน้ำมาจากทะเลสาบโดยตรง ซึ่งปนเปื้อนด้วยของเสียจากมนุษย์ เศษปลาและน้ำมันเครื่องรั่ว ไฟฟ้ามาจากเครื่องปั่นไฟชั่วคราวเพียงไม่กี่เครื่อง และอาหารส่วนใหญ่มักเป็นปลาทอดที่ปรุงบนเตาเรชา ซึ่งมีแมลงวันล้อมรอบ โรคต่างๆ แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และไม่มีแพทย์อาศัยอยู่บนเกาะ มิจิงโกไม่เพียงแต่คับแคบเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยความอึดอัด วุ่นวาย และไม่ถูกสุขลักษณะ เปรียบเสมือนนรกลอยฟ้าใจกลางทวีปแอฟริกา สถานที่ที่ความสิ้นหวัง และการเอาชีวิตรอดอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขทุกวัน แต่ถึงกระนั้นแม้ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ผู้คนหลายร้อยคนก็ยังคงเรียกหินที่สาบสูญแห่งนี้ว่าบ้าน เพราะสำหรับพวกเขาการได้อยู่ที่นี่ย่อมดีกว่าการไม่ได้อยู่เลย เจ็ด มาโกโก้ คุณอาจเคยเห็นสลัมมาก่อน แต่ไม่มีอะไรเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับมาโกโก้ ในใจกลางเมือง เมืองที่ใหญ่ที่สุดของไนจีเรีย มีสถานที่ที่ผืนดินแห้งหายไปใต้ผืนน้ำที่ปนเปื้อน และความยากจนไม่ได้เดิน แต่ลอยอยู่ มาโกโก เป็นที่รู้จักในฐานะสลัมลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก กระท่อมไม้ที่เรียงรายเป็นเขาวงกตตั้งอยู่บนเสาเข็มที่ปลูกไว้ใต้ทะเลสาบที่ปนเปื้อนมลพิษ มีผู้คนมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน อาศัยอยู่เหนือน้ำ ซุกตัวอยู่ท่ามกลางแผ่นไม้สีเขียว กระท่อมปีร็อกที่สร้างขึ้นชั่วคราว และสะพานลอยที่ผุพัง ชาวบ้านส่วนใหญ่เกิดที่นั่น และไม่เคยรู้จักโลกอื่นใด นอกจากโลกของน้ำนิ่ง และไม้ผุพัง ไม่มีระบบท่อระบายน้ำ ไม่มีน้ำดื่ม และไม่มีบริการเก็บขยะ ขยะมูลสัตว์และเศษอาหารทั้งหมด ลงเอยในทะเลสาบ ซึ่งเป็นทะเลสาบเดียวกับที่ผู้คนตกปลา ซักผ้า ทำอาหารและว่ายน้ำ สภาพแวดล้อมดูเหนือจริง ราวกับมหาสมุทรแห่งความรกร้าง บ้านเรือนที่สร้างด้วยวัสดุต่างๆ ที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม้ แผ่นโลหะ ผ้าใบกันน้ำและเหล็กขึ้นสนิม ตัวยังคงตั้งตระหง่านอยู่อย่างน่าอัศจรรย์ บางหลังเอียงอย่างอันตราย บางหลังพังทลายลงเพียงเพราะพายุฝนฟ้าคะนอง อากาศร้อนอบอ้าว อบอ้าวอบอวนไปด้วยกลิ่นปลาเน่า ปัสสาวะ อุจจาระ และควันถ่านหิน อบอวนไปทั่วร่างกาย แต่มาโกโกไม่ใช่แค่กลุ่มกระท่อม แต่มันคือเมืองทั้งเมืองที่ตั้งอยู่ริมน้ำ มีทั้งตลาด โบสถ์ โรงเรียน ร้านค้า และแม้แต่ซ่องลอยน้ำ การเอาชีวิตรอดนั้นยากลำบากมาก จนผู้หญิงหลายคนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหันไปค้าประเวณี เพื่อหาเลี้ยงลูกหรือซื้อถ่านหิน รัฐบาลไนเจอร์มักมองว่าชุมชนนี้ผิดกฎหมาย และพยายามขับไล่ผู้อยู่อาศัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำลายบ้านเรือนไปหลายสิบหลัง แต่ผู้คนก็กลับมา สร้างใหม่ และยังคงยืนหยัด แม้ฝนจะตกหนัก และพัดพาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ชีวิตก็ไม่เคยหยุดนิ่ง เรือแคนูกลายเป็นแท็กซี่ โรงเรียน และบางครั้งก็กลายเป็นบ้าน เด็กๆ เรียนรู้การพายเรือก่อนที่จะเดินได้เสียอีก แปด Bob Bowles คุณนึกภาพออกไหมว่าต้องอยู่ในสถานที่ที่ขยะทั้งโลกต้องตายไป สถานที่ซึ่งภูเขาพลาสติก โลหะ และวงจรอิเล็กทรอนิกส์กองพะเนินจนมองไม่เห็น ฝันร้ายนี้มีชื่อเรียกว่า แอคบ็อกบลูชีตั้งอยู่ชานเมืองอัครา เมืองหลวงของประเทศกานา ณที่แห่งนี้คือที่ที่โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ เครื่องพิมพ์ และสายเคเบิลที่ชาวตะวันตกไม่อยากเห็นอีกต่อไป ทุกสัปดาห์ ขยะอิเล็กทรอนิกส์หลายพันตัน มาจากยุโรป สหรัฐอเมริกา และเอเชีย แอคบ็อกบลูชีซึ่งถูกนำเสนออย่างเป็นทางการว่า อุปกรณ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ได้กลายเป็นที่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สุสานเทคโนโลยีกลางแจ้ง ท่ามกลางภูมิทัศน์อันเลวร้ายนี้ ผู้คนหลายพันคน อาศัยและทำงาน เด็กๆวิ่งเล่นท่ามกลางซากเครื่องจักร วัยรุ่นเผาสายไฟเพื่อสกัดทองแดง ขณะที่ผู้ชายสูดดมควันดำที่ลอยขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น มือไหม้ ดวงตาแดงก่ำ ทั้งหมดนี้เพื่อเงินเพียงไม่กี่เหรียญ ในราคาเพียงเศษเสี้ยวของโลหะที่ขายต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เมืองอักกอกบลูชีมีประชากรมากกว่า สี่หมื่น คน อาศัยอยู่ท่ามกลางเศษโลหะ ฝุ่น และสารพิษ ดินเต็มไปด้วยตะกั่ว ปรอท แคดเมียม สารหนู และสารอันตรายอื่น ๆ น้ำในแม่น้ำลำคลองไม่เหมาะสำหรับการบริโภค และอากาศก็พาเอาอนุภาคขนาดเล็กมาก จนแทรกซึมเข้าสู่ปอดโดยตรง ชาวบ้านยังคงคัดแยก เผา และเก็บกวาดขยะทุกวัน เพราะไม่มีทางเลือก เก้า เมืองมานชี ห่างไกลจากพีระมิดอันสง่างาม และโปสการ์ดของอียิปต์โบราณ มีสถานที่หนึ่งที่ความหรูหราของโบราณวัตถุอียิปต์ต้องหลีกทางให้กับกลิ่นเหม็นเน่าเสีย ชื่อของมันคือ มานชี นาเซอร์ หรือที่รู้จักกันดีในนามเมืองแห่งขยะ ณ ที่แห่งนี้ ขยะของเมืองหลวงแห่งนี้กลายเป็นบ้านเรือน รายได้ และคุกสำหรับผู้คนหลายหมื่นคน ด้วยประชากรกว่า หกหมื่น คน มานชีนาเซอร์ จึงเป็นศูนย์คัดแยกและรีไซเคิลแบบไม่เป็นทางการที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทุกวันขยะจำนวนหลายตันจากทดเลเกอร์ หนึ่งในมหานครที่ใหญ่ที่สุดของแอฟริกา ถูกนำมาที่นี่โดยรถเข็น รถบรรทุกชั่วคราว หรือมอเตอร์ไซค์ชั่วคราว และในภูเขาขยะเหล่านี้เอง ที่ผู้คนใช้ชีวิต นอนหลับ ทำอาหาร และเลี้ยงดูลูกๆของพวกเขา ท้องถนนเต็มไปด้วยถุงพลาสติก เศษอาหาร และเฟอร์นิเจอร์ที่ชำรุด บ้านเรือนที่สร้างจากเศษซากของโลกภายนอก ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางกองขยะ ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนวันสิ้นโลกเช่นนี้ เด็กๆ เล่นกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางถุงขยะ ท้องป่องๆ กระโดดไปมา ระหว่างกองขยะที่เต็มไปด้วยตัวอ่อน ครอบครัวต่างๆทำอาหารบนเตาที่เป็นสนิม บางครั้งอยู่ห่างจากซากสัตว์ หรือควันพิษเพียงไม่กี่เมตร ชาวเมืองมานชีในนาเซอร์ เรียกตัวเองว่าอาบาลีน หรือชาวขยะ พวกเขาส่วนใหญ่มาจากชุมชนคริสเตียนคอปติก พวกเขาได้เปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นศูนย์รีไซเคิลงานฝีมือที่มีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่ง หากไม่มีเครื่องจักร ไม่มีเทคโนโลยี และวิธีการขั้นพื้นฐาน พวกเขาสามารถรีไซเคิลขยะได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าเมืองสมัยใหม่หลายแห่งมาก ที่นี่ขยะคือทรัพยากร เป็นวิถีชีวิต เป็นเศรษฐกิจ และบางครั้งก็เป็นความหวังเดียวในการอยู่รอด สิบ คูตุปาลอน เมื่อเรานึกถึงค่ายผู้ลี้ภัย เรามักจะนึกถึงเต็นท์ชั่วคราว ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และที่พักพิงฉุกเฉินที่สร้างขึ้นอย่างเร่งรีบ แต่ที่คูตุปาลอน ทางตะวันออกเฉียงใต้ของบังกลาเทศ ภาพนี้กลับพังทลายลง สถานที่แห่งนี้ซึ่งเกิดจากวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรม ได้กลายเป็นเมืองที่ไร้ซึ่งการพัฒนาอย่างแท้จริง วุ่นวาย เปราะบาง และไร้ขอบเขต ด้วยผู้ลี้ภัยมากกว่า เก้าแสน คน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากกลุ่มชาติพันธุ์โรฮิงเจีย คูตุปาลอนจึงเป็นค่ายผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน ชายหญิงและเด็กเหล่านี้หลบหนีการสังหารหมู่ การข่มเหงทางศาสนา และการก่อการร้ายทางทหารในเมียนมา ประเทศบ้านเกิดของพวกเขา ค่ายแห่งนี้แผ่ขยายออกไปสุดลูกหูลูกตา ปกคลุมเนินเขาและหุบเขาด้วยกระท่อมที่ทำจากผ้าใบกันน้ำ ไม้ไผ่และแผ่นโลหะมากมาย ไม่มีระบบสุขาภิบาลที่เหมาะสม และโรคภัยไข้เจ็บแพร่กระจายได้แม้เพียงหยดเดียวของน้ำที่ปนเปื้อน อาหารถูกปั่นส่วน น้ำสะอาดแทบจะหาไม่ได้เลย และแม้จะมีความช่วยเหลือจากนานาชาติ ความต้องการก็ยังคงสูงเกินกว่าจะรับไว้ แต่สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่แค่ความหิวโหยหรือโรคภัยไข้เจ็บ แต่มันคือความกลัว ความกลัวอย่างต่อเนื่องว่าจะถูกเนรเทศ ความรุนแรง หรืออนาคตที่ไร้ค่า หลายคนไม่มีเอกสารประจำตัว และต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา พวกเขาไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ทำงาน เรียน หรือสร้างชีวิตใหม่ได้ คูตูปาลอน คือโฉมหน้าของมนุษย์ผู้ถูกเนรเทศ เสียงร้องเงียบงันของโลกที่ถูกลืมเลือน สถานที่ที่มนุษยชาติยังคงดิ้นรน ระหว่างความหวัง ความสิ้นหวัง และการเอาชีวิตรอด บอกหน่อยสิว่าสถานที่ใดในนี้ที่ทำให้คุณตกใจที่สุด แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น และแชร์วิดีโอนี้เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้โลกได้รับรู้